ประชาชนหล่นหายบ้างไหมคะ
บัตรประชาชนหล่นหายเหรอครับ
ค่ะ
อืมไม่แน่ใจแล้วครับมันเป็นยังไงครับบัตรประชาชนหล่นหายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้
แล้วคุณนะคะเคยทำบัตรประชาชนหล่นหายบ้างไหมถ้าคุณแล้วคุณได้เข้าทำการแจ้งความไหมคะ
ไม่ ไม่ได้แจ้งความครับ
ไม่ได้แจ้งนะคะคุณคะปกติที่บัตรหายเนี่ยคุณต้องเข้าทำการแจ้งความก่อนนะคะเพื่อกระดาษเอกสาร ไปนะคะก่อนที่คุณจะทำบัตรใหม่อะค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าบุคคลอื่นเนี่ยสามารถนำข้อมูลส่วนตัวของคุณออกไปได้นะคะเนื่องจากว่าเบอร์นี้ ขออภัยค่ะเนื่องจากว่าบัตรที่มันหายเนี่ยต่อให้คุณจะเปลี่ยนบัตรกี่วันเนี่ยเลขประชาชนหรือชื่อของคุณเนี่ยยังอยู่เช่นเดิมนะคะ
ครับ
เขาสามารถนำไปทำธุรกรรมได้ตลอดนะคะและคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องบุคคลไหนเนี่ยนำข้อมูลส่วนตัวของคุณนะคะ
ครับ ครับ
ไปทำการด้านใดคุณก็ไม่รู้นะคะตรงนี้
ครับ
นั้นแสดงว่าของคุณนะคะน่าจะมีการหลุดออกไปจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะไม่งั้นบุคคลอื่นนะคะไม่สามารถนำข้อมูลส่วนตัวของคุณทำการปลอมแปลงเอกสารเพื่อการเปิดใช้งานบนนี้นะคะ
ครับ ผมต้องทำยังไงครับทีนี้มันอันตรายไหมครับเนี่ย
และเบอร์ที่เราแจ้งไปนะคะเป็นเบอร์ที่มีการทำความผิดเป็นการละเมิดพรบคอมพิวเตอร์ คือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ค่ะ และได้มีการส่งข้อความ
ครับ
SMS นะคะหลอกลวงชักชวนกู้เงินออนไลน์และมีการส่งคลิปสื่อลามกอนาจารต่างๆนะคะ
อืม ครับ
จึงมีกลุ่มผู้เสียหายนะคะเข้าทำการร้องเรียนกันเข้ามานะคะ
ครับโอ้ก็แปลว่าเบอร์ผมโดนเอาไป
ค่ะ
อะไรนะครับไปหลอกคนอื่นเขาเหรอครับหรือยังไงครับเขามีคนเสียหายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วต้องยังไงล่ะครับทีนี้
หลังจากนี้นะคะภายใน2 ชั่วโมงถ้าหากว่าคุณนะคะยังไม่กระทำการใดๆต่อคดีความที่เราแจ้งไปนะคะทางหน่วยงานของเราค่ะจะเป็นต้องระงับการใช้งานเบอร์ปัจจุบันของคุณนะคะและจะเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อชื่อของคุณด้วยเช่นกันและแอปพลิเคชันที่คุณอยากทำการลงไปทุกอย่างเนี่ยจะไม่สามารถเข้าได้
ครับ ครับ
หรือเรียกอีกทีว่าติดแบล็คลิสต์นะคะ
ติดแบล็คลิสต์เลยเหรอครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกระงับการใช้งานและไม่ให้ถูกดำเนินคดีนะคะดิฉันอะไรนะคะ
ต้องโดนคำดำเนินคดีด้วยเหรอครับ แล้วผมต้องแก้ไข
ถูกค่ะเพราะว่า
ต้องแก้ไขยังไงครับ
เบอร์ของคุณเนี่ยเพราะว่าเป็นชื่อนามสกุลมันอยู่ภายใต้ชื่อของคุณนะคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะแนะนำให้คุณเข้าทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับ
เพื่อให้คุณยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวคุณเองว่าตัวคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และเป็นการหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายที่อาจจะตามมาภายหลังด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนการแจ้งความอะค่ะหมายเลขนี้ถูกเปิดใช้งานที่จังหวัดอุดรธานีนะคะสภ.ที่รับผิดชอบอยู่เรื่องนี้ก็ต้องเป็นสภ.เมืองอุดรธานีเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้ ครับ
ไม่ทราบว่าคุณสะดวกเดินทางไปไหมภายใน2 ชั่วโมงอะค่ะ
โอ้ย2 ชั่วโมงไม่ทันหรอกครับ ผมอยู่
ไม่ทันนะคะ
ใช่ผมอยู่สุโขทัยนะครับ
ในกรณีที่คุณอยู่ที่ห่างไกลอะค่ะ แล้วคุณ ไม่สะดวกเดินทางนะคะ ทางเรายินดีประสานงานเปิดระบบแจ้งความร้องทุกข์นะคะไปยังสภ.เมืองอุดรธานี
ครับ
เพื่อให้คุณได้เข้าทำการแจ้งความนะคะ
ครับต้องประสานงานทำยังไงครับ
ปากกาและกระดาษนะคะ
ครับ
เพื่อมาจดข้อมูลเบื้องต้นเพื่อให้คุณได้เข้าทำการแจ้งความนะคะเอาจดแล้วแจ้งค่ะ
ครับ ครับ ครับผมโอ้ผมกลัวมากเลยนะครับเนี่ยมันจะมีอะไรต่อผมไหมครับเนี่ย
ก็มีผลกระทบต่อคุณด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้
ครับ ยังไงครับผมเตรียมปากกาแล้วครับเนี่ยผม กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ หมายเลขเอกสารนะคะ169779ค่ะ
16979ครับผม
169
ครับ
ตอนนี้กำกับด้วยนะคะเป็นหมายเลขเอกสาร
หมายเลขเอกสารนะครับ
ค่ะ
ที่เขาไปแจ้งความไว้มันคดีอะไรครับเนี่ยฉ้อโกงเหรอครับ
ตรงนี้นะคะถ้าว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสายแล้วให้คุณแจ้งไปว่าได้รับแจ้งจากสำนักงานกสทช.นะคะ
สำนักงานกสทชกส
ข้อมูล ตอนนี้คุณจดข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ
ท ชครับผม
ตอนนี้คุณจดข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะหมายเลขเอกสารค่ะ169779นะคะ
169779ครับผม
ค่ะตรงนี้คุณกำกับด้วยนะคะว่าเป็นหมายเลขเอกสาร
ครับ
ค่ะ
ยังไงต่อครับทีนี้
ต่อไปนะคะเบอร์ที่ลงทะเบียนนะคะ
ครับ
062ค่ะ
ครับ เบอร์ที่ลงทะเบียน
253ค่ะ
062 253ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
2622นะคะ
2622ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะวันที่ลงทะเบียนค่ะวันที่15กันยายนนะคะ
15กันยายน วันลงทะเบียนซิมเหรอครับ
ค่ะพศ
ครับ
ใช่ค่ะ15กันยายน
ครับ
566นะคะ
2566ครับผม
ค่ะ
ครับ
นาฬิกา30 นาทีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงต่อครับทีนี้
ต่อไปนะคะสถานที่ลงทะเบียนค่ะ
ครับ
สถานที่ลงทะเบียนค่ะ
ครับ
สาขาเซ็นทรัลนะคะ
เซ็นทรัล เซ็นทรัลอะไรเซ็นทรัลใน
ค่ะ เซ็นทรัลอุดรค่ะ
เซ็นทรัลไหน อ๋อผมเปิดเบอร์ที่อุดรเหรอครับเนี่ย
อุดรธานีค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะรบกวนให้คุณทวนข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ทราบด้วยนะคะเผื่อผิดพลาดตรงไหนเนี่ยทางเราจะได้ช่วยคุณแก้ไขนะคะ
ครับผมหมายเลขเอกสาร169779ครับ เบอร์ก็เป็น 0622532622
ค่ะ คุณคะหมายเลขเอกสารเนี่ยหกตัวเดียวนะคะ คุณคะ คุณคะรบกวนให้คุณแก้ไขหมายเลขเอกสารด้วยค่ะ
169777 ครับ
ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ
169779นะคะ
ครับ แล้วก็เบอร์ที่ลงทะเบียน0622532622ครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็วันที่15กันยายน2566วันนี้ลงทะเบียนซิมใช่ไหมครับที่อุดรธานีเซ็นทรัลถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับผมยังไงต่อครับทีนี้
ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสายค่ะ นะคะ ขอให้ทำการแจ้งความและคุณก็นำข้อมูลตรงนี้ที่ทางเราให้คุณจดเมื่อสักครู่นี้นะคะเข้าทำการแจ้งความด้วยเพราะตรงนี้เป็นข้อมูลในการเข้าทำการแจ้งความนะคะและคุณก็แจ้งไปว่ามีบุคคลเนี่ยนำชื่อของคุณแบบไปแอบอ้างโดยการนำชื่อของคุณเนี่ยเปิดมือถือโดยที่ตัวคุณไม่ได้รับอนุญาตนะคะคุณก็แจ้งข้อมูลตามความเป็นจริงไปว่าคุณเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตรงนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ครับแล้วคุณชื่ออะไรครับเนี่ยคนที่โทรมาเนี่ย
ดิฉันนางสาวออนอนงติดบ้านค่ะ
นางสาวออนอนง
ออนอนงติดบ้าน
จิตมั่นครับ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ และคุณก็บอกด้วยนะคะว่าได้รับแจ้งจากสำนักงานกสทชนะคะ
ตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรครับ
ดิฉันเป็นตำแหน่งรับเรื่องร้องเรียนเข้ามานะคะ
อ๋อครับเขาร้องเรียนไปวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เขาร้อง
ที่ฉันได้รับแจ้งเข้ามาเนี่ยเมื่อวันที่15นี้เองนะคะ
วันที่15อืม ก็คือวันที่ลงทะเบียนซิมถูกไหมเขาชื่อผมไปลงทะเบียนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม อืม
ก็เอาง่ายๆนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสายแล้วเนี่ยให้แจ้งไปว่าได้รับแจ้งจากสำนักงานกสทชนะคะว่ามีบุคคลแอบอ้าง โดยที่ตัวคุณไม่ได้รับอนุญาตแต่คุณก็นำข้อมูลตรงนี้เข้าทำการแจ้งความด้วยนะคะแล้วคุณก็แจ้งความตามความเป็นจริงไปว่าคุณเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะตรงนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ เข้าใจครับ
ค่ะ
โอ้
ต้องการเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบนะคะและดำเนินการออกไปรับรองการแจ้งความส่งมายังกสทช
ดูเป็น
เพื่อทำการถอนฟ้อง และยกเลิกการใช้งานกับคุณนะคะ
เขาฟ้องเลยเหรอครับเขาฟ้องเสียหายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
และในการทำงานของเรานะคะจะมีบันทึกเสียง
เขาฟ้องค่าเสียหายไปเท่าไหร่อ่ะ
คะ ทางเราเนี่ยจะทำการถอนฟ้องให้กับคุณค่ะเพราะทางเราเนี่ย ที่แจ้งคุณไปนะคะมีการที่จะระงับของคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะในการสนทนาของเราเนี่ยจะมีบันทึกเสียงตลอดสายนะคะและควรให้มีเสียงบุคคลอื่นแทรกซ้อนขึ้นมาเพราะทางเราเนี่ยจะนำไฟล์บันทึกเสียงไปประกอบสำนวนคดียกฟ้องให้กับคุณนะคะถ้ามีเสียงบุคคลอื่นแทรกซ้อนขึ้นมาจะไม่สามารถไปประกอบสำนวนคดีกับคุณได้นะคะตรงนี้เป็นประโยชน์ให้กับคุณค่ะตรงนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม
อืม เข้าใจครับมีแต่ผมตอนนี้ผมก็อยู่โรงพักครับตอนนี้
ค่ะ
แต่ไม่ได้อยู่ที่อุดร
ใช่เหรอคะโรงพักอะไรเอ่ย
อยู่โรงพักกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรนะคะ
ใช่ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นคน ปัจจุบันเนี่ยคุณในคุณพื้นเพเนี่ยคุณอยู่ที่ อุบลราชธานีถูกต้องไหม
ไม่ใช่ครับ ข้อมูล ผิดคนหรือเปล่าครับเนี่ย
อยู่นครราชสีมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ข้อมูลมันแจ้งเข้ามาไม่ตรงอะค่ะ
อืมน่าจะเป็นคนละคนชื่อมันซ้ำกันหรือเปล่าครับไม่น่าจะใช่ผมแล้วล่ะครับถ้างั้นอ่ะ
คุณยศกิจภาคภูมิอะภาคภูมิอะค่ะ
อืมไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะตรงนี้นะคะที่ฉันขออนุญาต วางสายนะคะและขออภัยในการที่แจ้งข้อมูลให้คุณไปด้วยนะคะ
ครับ โอ้โทรมาตั้งนานนี่ผมกลัวไปหมดแล้วไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย เออ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอ้ย ทุกวันนี้ พี่มิตรสุดยอดเลยพวกวงการพี่มิตรนี่ถือว่าเยี่ยมจริงเลยครับ โอ้กสทชก็มี ตำรวจก็มีไปอยู่ไกลซะเลยนะไปอุดรนู่น นะ คนไทยชอบคนตลกครับผม